สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 22 ธันวานะคะ คุณได้ 7 เหรียญนะคะ กลับหัวส่วนเขาเป็นอัศวินถือดาบ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครโสดอยู่ยังไม่มี commitment ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจนเนี่ยนะคะ จะมีคนที่แบบพยายามเข้ามาพิชิตใจคุณนะ เข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ ส่วนตัวคุณยังขอคิดก่อนนะคะ คุณไม่รีบเนาะไพ่เหรียญก็หมายถึงแบบค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์อย่างช้าๆ แล้วก็รอบคอบนะคะไพ่เหรียญกลับหัวก็คือแบบยิ่งต้องรอบคอบหนักกว่าเดิมนะคะ แต่เขาค่อนข้างจะใจร้อนนะ อย่างไรก็ตามนะคะ พลังงาน get more information นะคะ ก็จักรวาลบอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ ศึกษากันไปก่อนก็ได้นะคะ heart to heart conversation พยายามทำความเข้าใจกันนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้คำตอบเองว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจนะคะว่าจะคบหรือไม่คบ ถ้าเขาใจร้อน ถ้าเขารอไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเขาชอบเราจริงเนี่ย เขาก็ให้เวลาเราได้นะ อันนี้สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนใครที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่แฟนเนี่ยจะกลับเข้ามาขอโอกาสหรือว่ากลับเข้ามาเคลียร์นะคะ เคลียร์ใจในปัญหาเก่าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังมีใจให้เขาอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้พูดคุยกันได้นะคะ เอาคำมันก็จะออกมาเป็นบวกนะ